หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าเป็นหยังคือว่าทำงานแข่งกับเวลาค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นต้นผักอีหินที่เฮาถอนออกนะคะ เขาก็บ่ทันตายเนาะค่ะเนาะ ระยะการแตกกอการเจริญเติบโตของต้นข้าวนี่เขาก็มีระยะเติบโตของเขานะคะ พี่น้องคะ ถ้าเฮาถอนหญ้ากำจัดวัชพืชบ่ทันจั่งซี้ค่ะ มันเบิดระยะที่เขาจะแตกกอเนาะค่ะ เขาก็จะหยุดเจริญเติบโตค่ะ เสียดายเด้ค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่เฮาถอนหญ้าให้เขาแล้ว พี่น้องคะ เบิ่งติค่ะ เบิ่งกอที่เขาเจริญเติบโตขึ้น คืนสองคืนนะคะ ดูค่ะ แตกกอไวมากนะคะ ดูค่ะ เนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาถอนหญ้าบ่ทันเนาะค่ะ เขาก็จะหยุดชะงักการเจริญเติบโตค่ะ มันก็เสียดายโอกาสเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาลงทุนไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ลงทุนไปแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ เท่าที่เราจะทำได้นะคะ เท่าที่เราจะจัดสรรเวลาได้ เบิ่งติค่ะ หนาปึ๊ดเลย เบิ่งค่ะ เบิ่งกองของเขาทีๆ นี่เลยค่ะ เบิ่ง นี่ เบิ่งกองของเขา มีแต่กองใหญ่ๆ ค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นกองผักอีหินที่เฮาถอนกองไว้เป็นปุ๋ยพืชสดอีกนะคะ หลังจากที่เฮาถอนให้เขาแล้ว เบิ่งติค่ะพี่น้อง แตกกอไวมาก ข้ามคืนเองนะคะ ดูกอหลังจากที่เราถอนหญ้าให้เขาค่ะพี่น้องคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูลักษณะกอเติบโตไวมากค่ะ